เที่ยวไปกินไปกับชายเล็กเสนอเมนู หัวปลาใต้น้ำครับผม หัวปลาใหญ่ๆเลยครับผม แล้วก็นี่ครับเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมขมิ้น พริกไทยดำนะครับผมขาดไม่ได้พริกไทยดำหอมๆครับผมทำกันเลยครับผมเอาเครื่องไปตำก่อนนะครับผม ปลาใต้น้ำ ปรุงกันเลยครับทำกันเลยครับผมหัวปลาใหญ่ๆครับผมใส่ลงไปเลย เครื่องครับที่เราโขลกไว้แล้ว เครื่องเน้นๆพี่น้อง เครื่องเยอะๆครับผม หอมๆ ปรุงนะครับผม รสดีครับผม ผงอร่อยผงอร่อยผงชูรสครับผม ซีอิ๊วเห็ดหอมครับผม น้ำมันหอยครับประมาณ สองช้อน แล้วก็เหล้าจีนนะครับผมเพื่อความหอมเข้าไปอีก โอเคครับผมแล้วก็คนให้เข้ากันครับใต้น้ำประมาณยี่สิบห้านาทีครับผม หัวปลาใต้น้ำ สวัสดีครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับ หัวปลาใต้น้ำด้วยพี่น้องหัวปลากระพงใหญ่ๆครับผมมากินข้าวด้วยกันครับผม หอมหอม ควันใหม่ๆควันควันครับผมมาเลยพี่น้อง ใส่มือฟอมกันเลยเนาะ โอ้ ขาวๆเลยครับเนื้อปลาสดๆ อืม เนื้อหวาน อร่อยครับผมถึงเครื่องเครื่อง ผักต้มผักสด ผักสลัด ผักกาดเจียว ใบชะพูครับผม ปลาสดเนื้อหวาน หอมเครื่องเทศหอมเครื่องเดี๋ยวใส่ไป แซ่บครับผมโอ้หอมเครื่องเทศครับ หัวใหญ่ๆ โอ้ หัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย มันฮ้อน อืม แซ่บจะได้ แซ่บจะได้เลี้ยมือขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้อง มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยพี่น้องอาหาร หลากหลายครับผม อาหารหลากหลายครับผมสุดแซ่บสุดยอด อืม หอมไหม หัวปลา หัวปลามันเป็นอะไรที่อร่อยมันมัน บางคนก็กินหนักผมว่ากินหนักไม่อยากไม่มากิน แต่ผมชอบครับ มันเนี่ย โอเมก้าอยู่นี่เนี่ยหัวปลาเนี่ย เครื่องเน้นๆเครื่องเน้นๆโอ้ ทุนหอนบ่ได้ทุนหอนบ่ได้แอบมาเลย โอ้ พริกไทย มีมีการตัดตัว พริกไทยเผ็ดหอน พริกกระเทียมพริกไทยนี่ อย่าร้อนอย่าร้อน เพลินเพลินครับถ้าดูหัวปลาเนี่ยเพลินไปเรื่อยเด้ มัน ใต้น้ำนี่ เนื้อใต้น้ำอะไรใต้น้ำมันจะทำให้สุกไว ถ้าผมมีเอ่อถ้าเรามีหม้อแรงดัน อ่ะใส่หม้อแรงดัน หม้อแรงดันไอ้น้ำมันจะ ทำให้เนื้อถ้าเนื้อมันสุกไว ความหอมมันอยู่ในหั่น ใต้น้ำนี่แหละหอมแซ่บดี อืม กินไปบอกไปนำเนี่ย มันจะขาดการพูดจาเพราะมันมันเสียครับ แต่ไม่รู้ น้ำต้องใช้เวลานะครับผม ถ้าเนื้อพวกเนื้อพวกอะไรพวกนี้ต้องใช้เวลา มีเวลานั่งเรื่อยๆ ถ้าเป็นเนื้อก็อย่าให้ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง ไม่หยาบ พวกเนื้อเอ็นเนื้ออะไรพวกนี้ สองชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมง โอ้ เด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ แซ่บน้ำกันครับผมคนหอมๆโอ้เนื้อขาวจั๊วะ ผักกาดหิน เออเออ ผักกาดเขียว เขียวจะมีรสหืน ภาษาไทยยังเนาะหืน มีกลิ่น เนี่ยขาวเลยครับพี่น้องปลาใหม่ๆสดๆ ปลาสดใหม่ก็ อร่อย เนื้อกระแตกครับพี่น้อง สองไม้สองมือ บสุภาพแน่ก็ขอโทษด้วยพี่น้อง ข้างนอกอากาศครึมๆฝนจะตก พริกทั้งพริกสดพริกแห้งเลยพี่น้องใส่กันพริกสดต้อง ใส่สักสีสันแล้วก็เผ็ด อืม ท้องปั่นป่วนเพราะมันห่อนห่อนข้างใน ไผ่เป็นไผ่ไข่ไข่วัดไข่ยังเศร้าเลยไข่แตกเออ ไข่แตกเลย อืม อืม แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผม หัวปลาใต้น้ำ โอ้ หัวปลาใต้น้ำแซ่บๆถึงเครื่อง ถึงเครื่อง คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยครับผม อาหาร หลากหลาย ที่ทำได้ หลากหลายเรื่อยๆครับผมอาหารไทยอาหารจีนอาหารลาวอาหารเหนือ อาหารใต้ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผมโอ้แซ่บครับยิ้ม